สวัสดีค่ะ นี่ค่ะทุกคนค่ะผลงานของหัวหน้าจร๊ย ฝั่งนู้นก็น่าจะเหลือไม้อยู่นิดหนึ่งหรือเปล่านะให้อีกสักต้นเนาะน้องยังไม่ได้มาเอาออก งานตรงนี้จ้ะเคลียร์ลิง ให้เสร็จสับนี่ปัดดินเรียบร้อย ไปเดี๋ยวเราจะไปหาหัวหน้าจร๊ยกันหน่อย เดี๋ยวหาที่ไปก่อน โอ้ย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 นู่น หัวหน้าจร๊ยอยู่นู่น นี่หัวหน้าจร๊ยอยู่นี่ แต่เราจะไปยังไงได้ เราจะไปยังไงได้เนี่ย ทำไมมันมีแต่ดินตุ่มเลย โอ้โหย งานตรงนี้น่าจะหัวหน้าน่าจะเอาให้เสร็จประมาณ ก่อนเที่ยงนี่แหละ เดี๋ยว ต้องเดินดีๆนะ FC เพราะว่า มันมีโคลน อ้าว หัวหน้าเดินกลับมาคืนแล้ว เดี๋ยว ถอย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  ถอยถอยถอย ถอยไปอยู่ร่มถอยไปอยู่ร่มก่อน โอ้ อ้าว เก็บงานดินเสร็จแล้วเหลือเก็บงานเศษไม้ โอ้โหมาลากเศษไม้เอาไปให้น้องเล็กนะคะ ตีเล็กของเราโน่ ลากไปแล้ว น้องจะได้ไม่ต้องมาลาก พี่ใหญ่จัดให้ นี่ โอ้โห เคลียร์ดินเป็นรูปสระเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ FC จ๋านี่ ประมาณนี้แล้ว อ้าวเสร็จสับ เรียบร้อยสวยงามตามท้องเรื่อง ฟรี จรัวเออเฮ้อมึงเกลือ นี่ กวดไป กวดกิ่งไม้ไปให้น้องเล็กไป นะ แตกเบิดเอา จะพึ่งว่าได้ไปสัมผัสน้องเล็กเลยว่านได้จักตัน คนตัดต้นไม้ โอ้ อะไรมาแล้วมาแล้ว โอ้โห เอาระบบนี้เลย เอาดันพี่ใหญ่ดันไป ดันไป ทำยังไงให้มันได้เบาแรงน้องอะ่ะ มาน่ะ โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห พลังพลังพลังเต็มที่เลย ปาจิโท เอาหมดเลย น้อยๆนี่ขายได้บดจ้ะพี่น้องค่ะ ไปนะ หันดักยังไงใส่อีก ติดโตไป เรามาดูมุมนี้ ของหัวหน้าจรอยบ้างนะคะ ก็หันอยู่ตะละ ทั้งดาก ไอ้กันเบิ้งตะดาก เจ้าไข่ล้าน คนย่างไปใส่ล่ะ โอ้ นี่พร้อมพร้อมพร้อม โอ้ได้อีกแถวหนึ่งก็ได้ไปขายอีกเด้นี่พี่น้องค่ะได้หลายตันอยู่ นี่พอท่านเบิดกับมีนี่ นี่กับแม่นนี่ หัวหน้าจะรอยโกยมาให้แล้ว โกยมาอีกแล้วนั่น ต้นนั้นก็ต้นใหญ่เด้นั่นน่ะพี่น้องเอ้ย ปวดอ่ะปวดอ่ะ ปวด ลากมาแล้วลากมาแล้ว โอ้ โอ้ บอส ตัดต้นนั่นเต็มนั่นได้เต็มรถเด้นี่ โอ้ ได้อีกเที่ยวสองเที่ยวกันละพี่น้องเอ้ย สวยงามตามท้องเรื่อง แมนบอ แมนคักคัก นั่นนะ พี่ใหญ่จัดให้ นี่ ยางไปใส่อีกอ่ะ อ๋ออันนั้นเป็นใบมัน โอ้ ว่านะ เคลียร์ลิงไว้ให้น้อง ได้ทำงานได้แบบได้ตัดต้นไม้แบบสบายๆบ่ต้องยก เอ้ย แบบนี้น้องไม่ต้องบอกพี่จัดให้ ใช่ไหมคะหัวหน้าจร๊ย นั่น เอาไปใส่อ่ะ หวานตักไปให้พร้อม เหลือแต่สิตักใส่รถตัวบัดหาเนี่ย โอ้ตักบ่ได้ตักบ่ได้ เพราะว่า เดี๋ยวว่างแห้งไปแล้วรถน้องพังเบิดเลย นี่ เอ้ย ธรรมดาเด้น้องเล็ก ไปพุ่นอีกละ ไปใส่เอก จวดเอามันแล้วพี่นาโจ้ย แดดก็ฮ้อนมาด้านนี้ จิโถเอ้ย พี่น้องเอ้ย เอาแห้งฮ้อนบักแห้งเลย จะเพิ่งหาหมองห่มอยู่เหรอ ตั้งห่มปันใดก็บ่อยู่เลยพี่น้อง โอ้โห แต่งขอบแต่งคัน ก็นะ เอา คักอยู่คักอยู่ เอ้ยบดให้แน่ถอดแดดเอ้ยฮ้อน ใกล้แล้วค่ะใกล้เสร็จเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะคะ นี่ หัวหน้าจร๊ยสายลุย สายโหดมันฮา จวดจ้าตลาดแตก ครบชุดค่ะ ก็นะ เคลียร์ขี้ตมออกไป โอ้ เกือบแล้ว เกือบแล้ว เกือบประสบความสำเร็จแล้ว อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว หัวหน้าจร๊ยก็จะทำสำเร็จ โอ้ย ขุดสระเก่า แต่แต่งขอบใหม่หมด แล้วก็ลึก ลึกลงไปด้วยเนาะ นี่ อ้าว ตามใบสั่งเรียบร้อยค่ะ ทำให้แล้ว โอ้ มดแดง มดแดงเยอะนะ โอ้ อ่ะ เจ๊ผึ้งก็จะขอ bye bye ไปกับการทำงานของหัวหน้าจร๊ย CATซิ่งนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยเจอกันในงานหน้า ส่วนงานนี้ขอ bye bye และสวัสดีค่ะ โอ้ย มดแดงกัด มดแดงกัด โอ้ย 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 โอ้ย